โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับผมเตคิลีนะครับผมแล้วก็อยู่กับช่อง
ก็อยู่แล้วนะ เทพทักษ์ ที เอส ครับผมนะฮะ
ก็วันนี้เราก็จะมาเดินป่านะเราได้เดินมาประมาณ พันกิโลเมตรแล้วนะตอนเนี้ย เดินเดินมาพันกิโลเมตรแล้วก็ดูดูถ่ายรอบๆดู ถ่ายรอบๆนะแล้วหลงป่านะท่านผู้ชม เออนั่นแหละก็เราจะ ไปหาทางออกกันนะท่านผู้ชม หรือว่าเราจะอยู่ในป่าดีวะ กูว่าอยู่ในป่าดีกว่าไอ้เหี้ยไปดีกว่า ไปเดี๋ยวพี่พาเดินป่านะน้อง ก็ อันนี้ก็พี่ก็ซื้อไว้หมดเลยนะน้องไม่ไม่ค่อยโม้อะไรนะดูไว้
นี่เป็นที่พันล้านนะ
ก็ไม่ได้แอคอยู่แล้ว
อะไรวะลุงงูไง
เฮ้ยท่านผู้ชม รู เฮ้ยเอาไม้ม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 า
รู้ ไงล่ะ
มันมันคือรูอะไรวะท่านผู้ชม
รู้ปวง
รูกระดาษหรือเปล่าวะ รูนกกระดาษหรือเปล่า
อย่าหอกพังไอ้จัด
อ่า
แตกเลย
แม่งลึกจัดนะมีงูเปล่าวะอ่ะพอแล้วกันไปเราจะไปเดินป่ากันนะท่านผู้ชมนี่แก๊งเราก็จะมีชื่อว่า
เด็กหัวโปก
ชื่อว่าอะไรเอ่ย
ไม่รู้ มันไม่มีตัวตน
อ้าว อ่าชื่อไอ้เฮียนี่ชื่ออะไร
จริง
เดี๋ยวจะทิ้งเฟซไว้นะ
ตัวหลังอ่ะอืมโอ๊ย
แล้วก็ตากล้องสุดหล่อเท่หัวทองหมอยกระแดกแดกนะ
เจอรู้อีกแล้ว
หัวกระแดกกระแดก
ขึ้นเฟซไว้
เจอรู้อีกแล้ว
แล้วก็
ไตรเนอร์ครับผม
ปงปงปง
แล้วก็ไอ้นี่นะ ไอ้นี่เทพิทักษ์นะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างลิงก์เอ้ยลิงก์ใต้ล่างนี้ เลย ก็
เบา
เฮ้ย ทำนี่ทำนี่ เฮ้ยท่านผู้ชม ผมเจอบางสิ่งบางอย่างว่ะ สิ่งก่อสร้าง ของใคร ของใครเอ่ย ก็เราก็จะพักตรงนี้กันสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วค่อยออกเดินทางต่อนะ ก็โอเค let's go bye bye โอเคนะท่านผู้ชมผมก็ได้พัก
ฝาหาย
มันเสร็จเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็จะมาตัดต้นไม้เล่นนะท่านผู้ชม นี่ นี่ นี่นะ นี่นะนี่นะหัวใครไม่เกี่ยวเด้อ หัวใครไม่รู้นะไอ้สัส อืม อืม ตัดไม่เข้าเลยท่านผู้ชม อืม อืม ต้นไม้ใครไม่รู้นะท่านผู้ชมตัดแม่งไปก่อน
สวยมึงใช่เหรอ โคตรทีบเลย
เออ ว้าว
ว้าว
เราได้มาใหม่แล้วนะ
เรา
โอเคนะครับก็ เจอทางออกแล้วนะท่านผู้ชมนี่ก็มีบ้านคนนะ เออเจอทางออกแล้วเมื่อกี้ผมหลงป่านะครับดูป่าครับโอ้ป่าแม่งโคตรใหญ่อะ แบบใหญ่จัดมัน fucker มันฟักกี้อะไรประมาณเนี้ย ไป แล้วก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆนะ แล้วก็จะเดินไปทางนู้นนะครับโอเคตัดไปตรงทางออกเลยแล้วกันวะ โอเคนะครับผมผมเจอทางออกแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็เดินมาประมาณยี่สิบกิโลแล้วนะ อันนี้ไม่ได้โม้นะของจริง เหนื่อยมาก นะ ขึ้นมาแล้วเรา โอเคนะครับผมขึ้นมาทางด่วนแล้วนะครับ ทางด่วนนะไป ทางด่วนแอฟริกาใต้นะท่านผู้ชม ก็อยู่โคลัมเบีย ประเทศออสเตรเลีย จังหวัด อเมริกาใต้ นะ ไปเรื่อยนะครับผมตามทางตามภาษาเด็กวัยรุ่นไออาร์สมาร์แดกของเรานะ
ไออาสบัดแดก
ไป โอเคนะครับผมเดี๋ยวตัดไปตอนที่นี้เลยนะครับผมไป เอาเปล่า นะคนดูเอาเปล่ากระทืบไลค์ให้หน่อยดิเว้ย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  ถ้ามึงไม่กระทืบไลค์นะกูจะต่อยพวกมึงนะ ก็มาดิ หยอกนะครับ นี่ผมก็ได้อันนี้ใหม่นะ ดาบใหม่นะ ดาบเขาเรียกว่าดาบเอสเปรสโซ่ หาเรื่องไปทั่วนะครับ <laughs> แล้วโชโอเคนะเดินต่อไปเรื่อยๆนะผม ก็ เดี๋ยวมันจะมี ถนนอีก อันนึงนะครับผมก็มันใกล้จะถึงบ้านผมแล้วนะ ผมไม่ได้หลงป่าจริงนะครับผมอย่าหลงเชื่อนะ โอเคตัดไปตอนนั้นเลยก็ได้นะผมไป
ไม่มีใครเชื่อมึง
ก็มาถึงถนนตรงนี้แล้วนะผมก็ใกล้ๆบ้านผมนะ ก็ไอ้น้องรักมานี่ เข้ากล้องหน่อยดิเฮียแม่งเอ้ยของแม่งเลย ก็นี่ครับเดินมาประมาณ ยี่สิบสองยี่สิบสามโลนะนะ ก็ไม่ได้แอคทำไมอ่ะมีคนเดินไกลเปล่า
ก็แบบว่ากูก็ไม่อยากพูดอะไรนะเพราะกูเป็นตัวประกอบเฉยๆนะ
ก็ถึงทางเข้าแล้วนะ นี่ครับ ถึงทางเข้าแล้วนะ
ไอ้หน้าหี
เฮ้ย อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
อย่าวิ่ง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 นี่นี่เดี๋ยวปล่อยกู
ไปไหม เออโอเคไปมันไม่กัดนะท่านผู้ชม ไม่แค่เห่าเฉย ถ้างับมันถ้ามันงับมันก็ปล่อยนะครับผมแค่นั้น โอเคนะผมก็ดูครับดูมึงมึงมาดูกูตัดต้นไม้กูตัดต้นไม้เล่นอีกแล้ว นะจ๊ะ จ๊ะต้นมันนี่หว่าใช่ป่ะ
ใช่เหรอไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยปิดท้ายกูขอ
ซากุระอย่าบังหมอกู
เฮ้ยเย็ดเข้ ไม้แม่งทุบได้ไงอ่ะโอ้โห
ไปกันเถอะ
พี่เรียนวิชาเส้าหลินมานะ
คือใครรู้ทางนั้น
เป็นไงกันบ้างครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก พวกเรา ทุกๆคนขอ จบคลิปเป็นเท่านี้ครับผมบ๊ายบาย